ในวันนี้เรามาอยู่กับ map วันพีชเปิดใหม่ที่ขอบอกเลยนะครับผมว่าถ้าเกิดใครคิดที่จะเล่นเนี่ย <laughs> ต้องนะครับเตรียมใจปวดหัวไว้เลยแหมผมเล่นเข้าไปทีนึงเนี่ยแทบจะต้องนอนกินยาพารานะครับผมไป 2-3 วันกันเลยทีเดียวปวดจิตปวดใจ map อะไรก็ไม่รู้ขอย้ำอีกครั้งว่าถ้าเกิดใครจะมาเล่น map นี้เนี่ยต้องคิดดูดีๆแต่ก่อนที่เพื่อนๆนะครับผมจะไปรับชมคลิปวิดีโอตัวนี้ด้วยกันเนี่ยก็อย่าลืมนะครับผมกระทืบ Subscribe ให้ถึง 300,000 sub กันด้วยนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยกด Subscribe กันแล้วเนี่ยก็ไปรับชมกันได้เลยฮะ ความรักเนี่ยก็เหมือนกับคอมพิวเตอร์ก็เพราะว่าถ้ารักมัน error นะก็ต้องไปเติม Robux เอานี่ไปราวาบัคที่รักนั้นไม่ error อย่างแน่นอนมีบริการกด game pass กด gift map ต่างๆอีกมากมายราคาที่ถูกสุดโหดจนรถต้องกระโดดลงน้ำ <laughs> ที่ให้มาถึง rate 10ถ้าจะขนาดนี้แล้วแล้วก็ต้องรีบไปตำกันเยอะๆแล้วฮะมุงลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลยในวันนี้ครับเราก็มาอยู่กับ map ครับวันพีชเปิดใหม่อีกแล้วนะผมโดยที่ map ที่เราอยู่ตอนนี้เนี่ยมีชื่อว่าอะไรวะอาร์สชอช้างอาร์สพีทเนี่ยผมผมไม่แน่ใจว่าผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะว่าอาร์สพีทเนี่ยผม map ตัวนี้นะครับผมเขาจะเขียนตัวปกไว้เลยนะครับว่าอะมีมนะครับวันพีชเกมน่าจะเป็น map ออกสไตล์แบบวันพีชแบบขำๆนะครับผมเพราะงั้นเพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องซีเรียสเลยว่า map เนี่ยจะเล่นยากจนเกินไปนะครับผมเพราะว่าก็เขียนอยู่ว่าอะมีมนะครับเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมเนื้อหากันเลยแล้วกันว่าเป็นยังไงฉันมาเพื่อจบสงครามครั้งนี้เข้าสู่ตัวเกมมาครับก็จะมีให้กด play แบบนี้เอ้ยเสียงเพลงผมชอบนะตื้อดื้อดึง ตื้อดื้อดึงอ่ะในส่วนตรงนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ไลจอยอ่ะใครจะจอยเราโนไปก่อนเลยฮัลโหลมาจอยอะไรครับในส่วนของตรงนี้ครับผมไม่แน่ใจว่าปิดเพลงยังไง มี setting ไหมวะผมหา setting ไม่เจออันนี้ stat ไม่ใช่ setting อยู่ไหนวะ หรือว่าผมต้องปิดอย่างนี้อ่ะปิดอย่างนี้เลยแล้วกันง่ายดี <laughs> ง่ายดีอันนี้ในส่วนของปาร์ตี้นะผมอ่ะปาร์ตี้เราเอาไว้ก่อนแล้วกันนะในส่วนของโค้ดมีโค้ดด้วยอ่ะ PVP เปิด on อยู่นะครับแล้วก็อ๋อ Random Fruit อุ้ยเกมนี้มี Random Fruit นะครับแล้วก็มีในส่วนของ shop ตอนนี้จะมี EXP คูณ2 10 นาทีนะโอ้โหถึงก็ต้องใช้ EXP คูณ2แล้วก็ฮาคิราชันดูเหมือนว่าเกมนี้จะไม่มีโยรุอะโซน AFK นี่คืออะไรเพื่อนๆผมยังงงอยู่ AFK เพื่ออะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวก่อน อะไรเนี่ย เกินละปุยมุยผมเจออะไรบางอย่างเอากดคลิกเก็บไม่ได้ด้วยฮัลโหล รู้สึกอ๋อเดี๋ยวก่อนดูเหมือนว่าโซนที่เรา AFK อยู่เนี่ยเลเวลก็ได้ใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะขึ้นมานิดนึงเสียงเห็นไหมครับนี่ผมอยู่เฉยๆไม่ได้ทำตดอะไรเลยเลเวลขึ้นอย่างนี้ก็โกงเกินเปล่าและประเด็นคืออันนี้ผลเก็บไม่ได้หรอ ไม่ได้ครับน่าจะเป็นผลปลอม ของปลอมแล้วเราจะออกจากจุดนี้ยังไงแดดนะครับ ดูเหมือนว่าตอนนี้เกมก็ยังไม่มีเสียงแดดนะเพื่อนๆนี่ไงครับโอ้โหโผล่มาเจออาลองโอ้ก็เท่ดี ก็เท่ดีครับเราต่อยกับอาลองเลยได้ไหม ซัดเลยไหมครับอยากเจอครับ อยากโดนช้อนแกะเอาล่วงเลยมาเราก็จะมาเกิดที่บ้านทรายทองนะครับผมหลังแรกของเราอันนี้เป็นเหมือนจะเป็น save จุดเกิดของเราเนาะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับผมหาจุดเริ่มต้นแล้วกันผมเริ่มเพลียกับเสียงเกมแล้วเพื่อนผมขออนุญาต ตัดเสียงเกมนี้ออกเลยแล้วกันนะครับอ่ะฮะเรามารับชมนะครับพื้นที่ต่างๆนะครับเป็นยังไง bandit เหรอ bandit ตรงนั้นเหรอดูว่าตรงนั้นจะเป็นที่ฟาร์ม bandit และ bandit ตรงไหนชิโบชิเบ้ไปไหนเนี่ยโหล อ่ะนี่ไงอุ้ยนี่ไงน่าจะเป็นจุดรับ quest เริ่มต้นของโลกใบนี้เราลองกดคุยครับ click on เนี่ยที่ NPC ตัวนี้ครับแล้วก็มีในส่วนของ ในส่วนของโจรอ่ะให้เราไปโจมตีโจรแล้วก็บอสเลยเหรอโอ้ bandit ก็คือโจรอ่ะเราจะเอาแค่ bandit ก่อนแล้วกันนะ bandit ผมไม่แน่ใจว่าผมต้องไปตีตรงไหนนะถ้าจะเป็นตรงนี้ใช่ไหมฟ้าบนี่ไงเจอแล้วไอ้พวกโจรใจเกเรแล้วประเด็นคือ <laughs> โจรอาวุธครบมือเลยนะ สู้ได้ไหมเนี่ยสู้ เอ้ยโอ้ยตายทีเดียวแตกเกินละปุยมุยอันนี้เราเวล7โอ้นี่สามารถจัดการได้สบายเลยครับแล้วประเด็นคือโอ้โห มัน20ตัวเพื่อนๆ ผมเริ่มอยากอัพค่า stat แล้ว ผมจะเน้น damage ไปที่หมัดกันแล้วกันเพราะผมต้องการต่อยที่แรงกว่านี้นี่ไง one shot ได้สบายนี่ครับ เอาเลยครับเหลือตัวสุดท้ายต่อยไปนี่ลากหัวคมๆเรียบร้อยครับเลเวลเด้งขึ้นมา ผมว่าเราไป AFK ดีกว่า <laughs> ถ้าเกิดจะเลเวลจริงๆไป AFK ผมว่าน่าจะโอเคเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวก่อนเกมนี้ดูเหมือนว่าเราจะแก๊ปโปะได้ทันทีเลยนะเพื่อนๆ โอ้อีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมอ่านไปมันเขียนว่าอะไรเนี่ยดูเหมือนว่าอีก4นาทีเนี่ยจะมีการ random นะครับผมอันนี้ผมไม่เข้าใจว่ามันแปลว่าหีบสมบัติหรือเปล่าน่าจะแปลว่าหีบสมบัติเกิดในอีก4นาทีเหรอเฮ้ยเจ๋งจัดและอีกอย่างหนึ่งผมอยากดู quest นะครับ quest ที่เรียกได้ว่า <laughs> เดี๋ยวก่อนอ๋อเราต้องกด in combat ออกก่อนด้วยเราลองไปตบบอสนี่ครับแล้วบอสมันอยู่ไหนวะ แล้วกดคลิกไปได้ไหมโอ้บอสอยู่ไหนเนี่ยฮัลโหล ฉันรับ quest บอสอ่ะใครจอยมารับหมดแล้วครับตอนนี้ดูเหมือนว่าบอสจะอยู่บริเวณข้างในนี้นะผมคิดว่าเดี๋ยวลองเดินไปสักพักก่อน รับหมดตอนนี้จอยมารับหมด <laughs> ฮัลโหลมา มันก็จะแปลกๆหน่อยนะเพื่อนถ้าเกิดเล่นแล้วไม่มีเสียงเกมนี่ไงมีคนเขาตีอยู่เราต้องไปช่วยเขาช่วยมาเลยต่อยเขาได้ไหมต่อยเขาได้เรามาช่วย what the hell ทำไมตายวะอีกหนึ่งอย่างเลยครับที่ผมเนี่ยลืมดูไปดูเหมือนว่ามันจะมีในส่วนของ random fruit ด้วยใช่ป่ะเราลองกดคลิกดูครับเราจะมาโผล่บริเวณตรงนี้เหรอ แล้วยังไงอ่ะแล้วไหนคือ random fruit โอ้นี่ไง random spin กดค้างโอ้ต้องกดค้างด้วยไม่ใช่กดอีกครั้งเดียวฮัลโหลและในส่วนตรงนี้ เราต้องใช้เท่าไหร่ ดูเหมือนว่าต้องใช้10หมื่นเนี่ยหมื่นเบลีเลยเหรอแล้วเราโอ้มีไม่พอฮัลโหลมีไม่พออ่ะ เอาไงดีครับเนี่ย ไอ้ถ้าใช้ Robux เท่าไหร่อ่ะผมดู Robux ก่อน65 Robux เหรอ ถือว่าเป็นการสนับสนุนเกมแล้วกัน <laughs> ถือว่าสนับสนุนเกมไปอ่ะมาครับ เฮ้ยโอ้นี่คือหน้าการกระสุ่มเอาต้องกดตรงนี้ใช่ไหม spin มาครับสีที่ออกฮัลโหล สีอะไรวะเฮ้ย mythic เกินละปุยมุย คืออะไรวะ ดูเหมือนว่าสิ่งที่ผมได้มาอ้าวเดี๋ยวก่อนกินไม่ได้เหรอวะเนี่ย เฮ้ยแล้วผลปีศาจฉันอยู่ไหน ดูเหมือนว่าผลปีศาจที่เราสุ่มได้เนี่ยมันจะเข้าตัวเราเลยนะเท่าที่ผมลองกดเมื่อกี้เหมือนมันมี skill อยู่เพื่อนๆเพื่อนๆลองดูนะครับผลที่เราได้มาเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นโมจิลองกด Z ดูนะครับมันจะเป็นการยิงป๊อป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 ตาม cursor เมาส์แต่ผมไม่ <laughs> ผมป่วยกับแบบนี้จริงๆตรงที่แบบ มันหันไปเห็นไหมหันลงพื้น ป่วยมาก skill X ทำอะไรได้วะเอ้ย โอ้อันนี้ดูดีอันนี้ดูทำมาหากินได้ โอ้นี่เจ๋งโอ้ว้าวเดี๋ยวเสียงดังมากเพื่อนๆได้ยินเสียงรุนแรงไหมครับคือมันดังมากเสียงเกมอ่ะเอาใหม่นะเอา cooldown มันไม่มี cooldown บอกนี่ไง โอ้ยเน้นๆตายหมดจุลินทรีย์ทั้งแบคทีเรียบนพื้นหญ้านี่ตายหมด <laughs> เกลี้ยงตับเลยอ่ะ skill V มีไหม อ๋อ skill V ก็เป็นหมัดโมจิต่อยรัวๆนะครับแล้วก็ skill B skill B เหมือนไม่มีฮะ ไม่มีครับ skill F โอ้เดี๋ยวนะ skill F ต้องกดค้างเหรอใช่ครับว่า F กดค้างกด G กด G ไม่มีครับมีแต่ F เอา F cooldown อีกโห cooldown นานเกินไปเปล่าโอ้นี่โอ้เดี๋ยวนะ โมจิ <laughs> มันก็เท่ดิ <laughs> ปกติเคยเห็นเขาแบบว่ากิ้งไปเป็นล้อ อันนี้มันไปแบบตรงๆเลยมันก็แปลกๆนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมเกาะอื่นๆหน่อยละกันอยู่ในเกาะเดิมๆนานๆแล้วรู้สึกเบื่อ <laughs> ไปสภาพเนี้ย ก็เท่ดิโอ้ตกลืมไปว่าเราลงไม่ได้ลงไม่ได้เราไปเยี่ยมชมเกาะอื่นๆนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างโอ้โหตัวนี้มีเกาะเยอะมากเลยนะ อันนี้คือเรากด warp ไปได้เลยเหรอเกมไม่มีเรือเหรอ ไม่มีเดี๋ยวนะผมข้องใจระบบว่ายน้ำ ผมลงน้ำทะเลได้ครับ แล้วคือเดี๋ยวนะ ผมเป็นผู้ใช้ผลโมจิที่ลงน้ำทะเลได้ เกมก็ดูป่วยดีครับใช่ดูป่วย <laughs> เพราะงั้นถ้าเกิดใครคิดจะเล่นเกมนี้นะลองคิดดูดีๆนะครับลองคิดดูดีไปครับเกาะแรกของเรา อ๋อนี่ต้องนับเป็นเกาะที่2นะครับเอาคลิกเพื่อ set spawn นะครับผม save จุดเกิดบริเวณตรงนี้เหรอ เรายังไม่ save แล้วกันนะครับยังไม่ save นะผมอยากเริ่มดูเยี่ยมชมนะครับปึ๊บเป็นยังไงอันนี้เรากดวิ่งโอ้ลืมเอ้ยเดี๋ยวก่อนนี่คือผลปีศาจที่ตกพื้นเหรอ เอ้าไม่ใช่ผลปีศาจมันหลอกเราก็นึกว่าผลปีศาจตกพื้นเห็นหลายรอบแล้วนะ นี่ไงแล้วก็เจอจุดมากมายผมเดินไปหาบอสเลยได้ไหม ดูเหมือนว่าเกมนี้เนี่ยจะไม่มีแบบเลเวลบอกปะครับเนี่ยอันนี้คืออ๋อ ให้เราไปสู้กับโซโลเหรอ คือเราต้องไปสู้กับโซโลเพื่ออะไรครับ ผมแค่ปวดได้โลโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวและโซโลตัวเบลเลอร์ฮัลโหล มันโรเตอร์แท็กเตอร์คูโบต้าดูก็ <laughs> ยิงไม่เข้าไอ้ป่วยจัดเดี๋ยวนะ skill X ดูรุนแรงโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีค่า stat up ไหมวะอุ้ย up 200นี่ไง up รัวๆเลย เอ้าทำไม up ไม่ได้เพื่อนๆผมต้องใส่เลขหนึ่งก่อนเหรอเอาเดี๋ยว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 โซโลใจเย็นโซโลใจเย็นเอาผม up ค่า stat ไม่ได้อ่ะ เกมป่วย แล้วประเด็นคือมีค่าฟุตมาแต่ค่าฟุต up ไม่ได้ แต่ค่าอื่น up ได้ ก็เท่ดิอ่ะก็เท่ดิงั้นผมจะเน้นไปทาง defense เลยนะครับหลักๆ defense นะครับแล้วก็ค่าหมัดนิดหน่อย <laughs> เกมมันป่วยจริงอ่ะเห็นไหมฟุต up ไม่ได้ครับ กลุ่มขมับแล้วผมเล่นเกมนี้ตอนนี้ผมกุมขมับอยู่นะเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆไม่รู้ยิงครับ <laughs> ผมชอบการยิงที่มันดูป่วยมาก เห็นแล้วกุมขมับจริงๆเฮ้ยโซโลตายแล้วกระจอกโอ้ผมยังไม่ได้ใช้ skill ultimate นี่เลย skill นี้เป็นไงครับเป็นไงต่อยรัวๆโอ้คือเราไม่ up ค่าฟุตเลยครับเพื่อนๆดูเหมือนว่า damage ของเราก็จะ OP จัดๆแล้วนะเดี๋ยวเราลองไปแบบไล่ตบบอสเกาะอื่นๆเลยแล้วกันเมื่อกี้จัดไปแล้วโซโลดูดิเกาะต่อไปจะเป็นอะไรเราไปดูที่เกาะที่2เลยแล้วกันว่าเป็นไงครับ เกาะนี้เหมือนจะเป็นเกาะ บากี้เหรอใช่ไหมผมคาดว่าน่าจะเป็นเกาะบากี้แล้วเราก็แหม <laughs> ผมโตห่างกับสภาพตัวเองมากเลยว่ะ นี่ไงบากี้โอ้ map นี้เนี่ยคือบอสเดี๋ยวนะ ผมเมื่อกี้มันเห็นอะไรแบบผมไหมว่าบากี้จับใบมีดอยู่ บากี้จับใบมีดและไม่จับตรง ด้ามดาบวะโอ้ยโดนฟันนี่เราต้องล้างแค้นให้คนที่ตายเมื่อกี้เป็นไงครับ OP จะจัดบากี้ one shot you know <laughs> ผมไปบริเวณต่อไปเลยแล้วกันเดี๋ยวนะที่นี่ไม่มีท่าเรือเหรอ อ้าวชิปละ ผมรู้สึกว่าผมอ๋อนี่ไงนี่ไงท่าเรือเกมนี้อยู่นี่ นะครับเกือบมองไม่เห็นเราไปที่เกาะต่อไปนี่เรียกได้ว่ามีผลโมจิเนี่ยก็สามารถแบบ <laughs> ตบบอสทุกเกาะได้แล้วเอานี่ไงเกาะที่เรา AFK แล้วอาลองมันตบเราผมจำได้จะมาแก้แค้นอาลองอาลองมันต้องตายอาลองมันต้องตายต่อยรัวๆโกโมโนโกโมโนไม่ใช่ <laughs> โมจิลืมไป มาครับอุ้ยอย่าไปไกลเดี๋ยวไม่โดนนี่ช้อนแกงยกเข้าไปหนึ่งทีครับ ไงต่อนี้อุ้ยผมชอบ skill เนี้ย ดูมีความรุนแรง <laughs> skill นี้โคตรป่วยเลย skill Z ฮัลโหลดูไม่ค่อยจะมีประโยชน์อะ ต่อยรัวๆครับป้าเป็นไง ผลโมจิของเรา OP จัดแต่ก็ไม่สามารถแบบ one shot ได้นะ ก็ตึงอยู่ก็ตึงอยู่แล้วนี่เราไม่ได้รับโอ้แม่เจ้ามันฆ่าผมเอาเป็นว่าบอสเมื่อกี้เนี่ยเป็นเกาะอาลองแล้วกัน <laughs> ผมจะข้ามๆไปเลยแล้วกันนะเพราะว่าปกติมัน อยากรีวิวโดยรวมมากกว่าเพราะว่าถ้าพูดเอา what the hell ตายเลยเหรอนี่ผมโอ้แม่เจ้า เกาะมันเกาะเมื่อกี้มันช่างอันตรายด้วยกันแสดงว่าเรา warp ไปเมื่อกี้ เราต้องโดดเลยเว้ย อ่ะทุกคนฟังนะปึ๊บโดดโดดโดดติด อะไรวะเอ้ยเกือบไม่รอดแล้วเห็นไหม มีอ๋อไม่มีพออัพค่า defense เลยอะแล้วประเด็นคือบอสอยู่ไหนผมอยากเจอหน้าบอสมากตอนนี้นะครับ บอสน่าจะอยู่บริเวณท้ายนี่หรอไม่ใช่นี่ไม่ใช่บอสดิ หรือว่าที่นี่ไม่มีบอสครับเพื่อนๆที่นี่จะไม่มีบอสได้ไงวะ อย่าบอกว่าบอสอยู่ไหนกันเนี่ยเราไม่มีอะไรเปิดดูด้วยฮะไม่มีฮากิสังโกเอ้ยนี่ไงนี่คนนี้เขาโดดไปไหน หรือว่าต้องลงปล่องตรงนี้วะเกมมันจะป่วยขนาดให้เราลงไปในปล่องเลยเหรอเมื่อกี้ไม่ใช่ แล้วอีกคนนึงเขาไปไหนอะ เขาไปไหนอะ ดูเขาเนี่ยอ๋ออย่าบอกนะเหรอว่านี่คือบอสจริงอะ โอ้ใช่ใช่ดูขาดำไม่เห็นขาที่ดำนั่นไหมครับ นั่นน่าจะเป็น เขาชื่ออะไรนะที่เหมือนเป็น คล้ายๆพ่อคนที่สองหรือพ่อบุญธรรมที่เก็บซันจิมาเลี้ยงครับผมจำ story เรื่องราวได้นะครับผมเชฟอะไรวะเชฟขาดำเชฟขาแดงขาแดงหรือเปล่าจำไม่ได้เดี๋ยวลองสู้เขาดูครับ ต่อยรัวครับปั๊บปั๊บปั๊บเนี่ย skill เราคือมัน OP มากโอ้โห OP มากจะตายแล้วหลบก่อน โอ้ยเตะเป็น B-boy ก็เท่ดีโอ้ skill ยิงรัวๆผมยังเห็นกินทีผมยังรู้สึกป่วยอยู่นี่ไงมีอันนี้หากินได้ skill ที่ใช้ระยะไกลผมว่ามันหากินได้หมดเลยนะเพื่อนๆเนี่ยสักหน่อยผมจะตายแล้ว เนี่ย โอ้เนี่ยไงนี่ผมแบบช่วยเขาทำจังหวะอยู่นั่นเห็นไหม เฮ้ยถ้าเขาไม่มีผมเขาตายไปแล้วยิงรัวๆครับปั๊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 บเอ้า what skill มันล็อกข้างหน้าวะ skill ครับ นี่ไงรัวๆเกิน ผมว่าถ้าเกิดเราฆ่าอันนี้ผมจะลองฆ่าแบบไม่รับ quest นะครับผมไม่รู้ด้วยแหละว่าผมรับ quest ได้หรือเปล่าเพราะว่าผมมาจุดที่ไกลมาก นะครับอ๋อ what the hell อ๋อตกน้ำไปเลยเหรอ เมื่อกี้เพื่อนๆเห็นไหมครับว่า เชฟขาแดงเรานั้นตกน้ำไปแล้วนะครับ อ่ะก็ดูเหมือนจะตายแหละอ่ะ ผมว่าการรีวิวโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะผมถือว่าเป็นอีกหนึ่ง map ครับที่ขำๆครับรีวิวตามตรงเป็น map ที่ป่วยมากครับ ถือว่าดูวิดีโอนี้ขำๆครับใครที่อยากลองเล่นดูเนี่ยก็สามารถกดลิงก์เนี่ยใต้คลิปวิดีโอตัวนี้ได้เลยนะแต่แนะนำว่าจะเอาเวลาเล่น map นี้นะครับผมลองไปเล่น map อื่นๆดูก่อนก็ได้ครับผมมันยังมี map วันพีซที่ดีกว่านี้เยอะครับ อันนี้คือรีวิวตามตรงนะว่า map ไม่ได้ดีขนาดนั้นครับแทบจะไม่ดีเลยซะด้วยซ้ำนะครับผมสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับ
จะไม่หนีโชคชะตาแม้ยากเท่าไร เพราะเราไม่ได้เดียวดายเธอจะยังมีฉันยืนข้างกายตลอดไป แม้เธอพบเจอความฝันอันทรมาน